สวัสดีครับคลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟฟรีแลนซ์เซิร์ฟนี้ถ้าใครเล่นบนมือถือเล่นฟรีเข้าได้เลยผ่าน API นะแต่ว่าถ้าใครจะเล่นบน PC ต้องไปขอ whitelist กับแอดมินที่ใต้คลิปนะครับและในคลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปทัวร์เซิร์ฟถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับและตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมาเกิดตรงนี้เลยนะครับและสำหรับเด็กใหม่ทุกคนนะครับอย่าลืมมารับของขวัญฟรีตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าได้ของเยอะมากๆเลยนะครับก็คือเราจะได้หมัดไฟกาชาปองด้วยอีก3ลูกนะครับแล้วก็จะมีกาชาปองรถด้วยนะครับนี่เลยมีกาชาสายฟรีนะครับเอาไปสุ่มของต่างๆภายในเซิร์ฟนะครับแล้วก็จะมีพวกสนับมือด้วยนะครับเราอาจจะโชคดีเปิดได้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดกาชารถเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้แจกมา2อันเลยนะเราได้อินเฟนัสว่ะโอ้โหรวยตั้งแต่ต้นเกมนะครับนี่เราสามารถที่จะออกไปเสกรถได้เลยนะครับนี่จากตรงนี้เลยนี่เสกรถมันจะมีอินเฟนัสกับรถที่ผมได้มาอีกคันหนึ่งนะรถอะไรไม่รู้เหมือนกันนะเราเสกอินเฟนัสดีกว่านะนี่เลยครับอันนี้จะเป็นรถเด็กใหม่ที่แจกให้กับทุกคนเลยนะครับแล้วก็แจก coin ด้วยอีก500นะและในเซิร์ฟนี้แจก coin ด้วย500 coin นะครับตอนที่เราไปรับของเด็กใหม่เมื่อกี้เนาะนี่เลย500 coin นะครับแล้วก็เปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกไปที่ donate นะมันก็จะมีของ donate ต่างๆนะครับเราสามารถที่จะเลือกเอาได้เลยนะครับว่าเราจะซื้ออะไรเนาะซื้อ VIP ดีกว่าไหมเนี่ยอ่ะซื้อ VIP ดีกว่านะครับ500 coin นะครับซื้อ VIP 3 ไปเลยนะผมว่านะนี่ได้ VIP 3 ไปแล้วนะครับถ้าเราอยากรู้ว่า VIP ทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็พิมพ์ทับ VIP เมื่อกี้ผมซื้อ VIP 3 มาใช่ป่ะมันก็พิมพ์ทับ VIP 3 แบบนี้นะครับนี่มันก็จะบอกนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับเขาบอกว่าเป็น VIP แบบถาวรเลยนะครับมูลค่า200 บาทเลยนะครับนี่แล้วก็เราจะได้รับตังค์750 ทุกชั่วโมงเลยนะครับนี่ทุก payday เลยนะแล้วก็เพิ่มช่องในกระเป๋าเป็น 16 ช่องนะครับและเราสามารถที่จะเพิ่มค่าประสบการณ์ต่างๆบวก1ทุกชั่วโมงเลยนะเราสามารถที่จะพิมพ์ทับ VIP R เติมน้ำมันแล้วก็ซ่อมรถได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยนะครับโอ้โหแค่เข้าเกมมานี่ก็คุ้มแล้วนะครับเนี่ยและในเซิร์ฟนี้นะครับถ้าใครไม่นอนเลือดตกด้วยนะครับนี่ก็เป็นระบบนอนภายในเซิร์ฟนั่นแหละนะครับแต่ก็พอเล่นได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดนอนในเซิร์ฟนี้กันบ้างนะครับจะอยู่นอกเมืองเลยนะนี่แล้วเราก็สามารถมานอนได้นะครับนี่ห้องนอนของเราอย่างเฟี้ยวนี่เพื่อนของเรานอนอยู่ตรงนี้นะครับเราก็มานอนด้วยก็ได้นะนี่เลยแล้วก็พิมพ์ทับ sleep นะง่ายๆนะครับ sleep ก็แปลว่านอนเนาะนี่เลย sleep นะครับอ่ะโอเคนี่เราก็จะนอนกับเพื่อนแล้วนะครับอย่างเฟี้ยวนะครับระบบนี้เนาะนี่ก็มานอนได้นะครับสถานที่นอนก็เป็นจุดหมายด้วยนะและในเซิร์ฟนี้ก็จะมีกิจกรรมเก็บ AirDrop ด้วยนะครับเราสามารถที่จะมาเล่นได้กันทุกคนเลยนะครับไม่จำกัดเลเวลนะครับและของที่อยู่ใน AirDrop นี้มันจะเป็นของ rare ภายในเซิร์ฟนะครับเป็นพวกวัตถุดิบเอาไป craft อาวุธนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันจะไม่มีเก็บในเซิร์ฟด้วยนะครับแอดมินว่าอย่างนั้นนะครับและกิจกรรมนี้แน่นอนว่าจัดทุกวันเลยนะครับก่อนจัดก็จะมีแจ้งในแชทนะครับพอมันจัดแล้วนะมันก็จะมีจุดสีแดงๆขึ้นมาในแผนที่นะครับเราก็สามารถมาแย่งกับเพื่อนได้นะครับกิจกรรมนี้ มันเหมือนกันนะครับนี่มาเล่นได้นะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าสมมติว่าเราตายในการแย่ง airdrop นะพอมีคนที่ชนะแล้วก็เก็บ airdrop ได้ทุกคนที่ตายตอนที่มาแย่ง airdrop ก็จะเกิดทุกคนเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบ auto ภายในเซิร์ฟด้วยนะและถ้าใครอยากจะปั๊มเวลแบบเร็วๆนะครับแนะนำให้มางานเก็บกระดูกผีตรงนี้นะครับเพราะว่าจะมีกระดูกผีอยู่เต็มตรงนี้เลยนะครับและวิธีมาก็ง่ายมากๆนะครับกดไปที่ตัว Y นะเลือกไปที่ GPS ตรงนี้นะครับนี่แล้วเราก็เลือกไปที่งานถูกกฎหมายนะมันก็จะมีงานเก็บกระดูกผีอยู่ตรงนี้นะครับนี่แล้วก็มาสถานที่นี้ได้นะครับเพราะว่าจะมีกระดูกผีอยู่เต็มเลยนะครับนี่แล้วก็จะมีคนมาด้วยนะครับแถวนี้นะจะเห็นเยอะเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ตอนที่เราเก็บอยู่นะเราจะได้ XP มาทีละ50เลยนะครับนี่50 50ไปเรื่อยๆเลยนะถ้าใครอยากจะปั๊มเวลนะครับแนะนำให้มาตรงนี้นะเพราะว่า1เวลประมาณสัก 2,000 เนาะแล้วก็มาเก็บที่นี่เท่าไหร่เนี่ยประมาณสัก40อันเนี่ยนะเราก็จะปั๊มเวลได้แล้วนะครับง่ายๆนะและจุดต่อไปนี่ก็จะเป็นเนินฟักทองนั่นเองครับนี่เราก็มาเก็บฟักทองตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ในเซิร์ฟนี้สามารถที่จะเก็บฟักทองได้สูงสุดถึง200ลูกเลยนะครับฟังไม่ผิดนะก็คือ1คนเก็บฟักทองทีนึงได้200ลูกเลยนะครับโดยกระเป๋าไม่เต็มนั่นเองเนาะและหลังจากที่เราได้ฟักทองมาแล้วนะครับเราต้องไป process ด้วยนะครับก็คือ3ลูก process ได้1อันนะและหลังจากนั้นเราก็ค่อยไปขายที่ตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับและจุดต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นจุดเก็บปลาดาวนั่นเองครับในเซิร์ฟนี้อัปเดตเข้ามาล่าสุดเลยนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับริมชายหาดนะครับแล้วก็เห็นปลาดาวได้ง่ายนะแล้วก็เป็นงานเก็บง่ายนะครับไม่ได้ก็วิ่งมาเก็บแบบชิวๆนะครับเซิร์ฟนี้เล่นง่ายดีนะและจุดต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นจุด craft อาวุธในเซิร์ฟนั่นเองครับนี่อยู่ที่สนามบิน CJ เลยนะครับนี่แล้วก็มาจุดนี้ได้นะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวจะอธิบายแล้วกันนะครับแต่ละตู้นี้ craft อะไรได้บ้างนั่นเองครับสำหรับจุดแรกนะครับก็จะเป็นจุดจูนรถนั่นเองครับ craft อันจูนรถได้นะครับนี่ถ้าเราอยากจะได้รถแรงนะครับก็ craft ตรงนี้ได้เนาะและอันต่อไปครับก็จะเป็นตู้เซฟนั่นเองและตู้เซฟในเซิร์ฟนี้ครับเก็บได้ทุกอย่างเลยนะครับงานขาวงานดำนะอย่างเฟี้ยวเลยนะแล้วก็จุดนี้ครับจะเป็นกล่องชุบชีวิตนั่นเองครับแต่ว่าเราจะชุบได้แค่เพื่อนเราเท่านั้นนะครับชุบตัวเองไม่ได้เนาะและตรงนี้ก็จะเป็นฮิวเลือดครับนี่ฮิวเลือดได้หมดนะทั้งเราแล้วก็เพื่อนด้วยนะครับแล้วก็จุดนี้ครับอันนี้สำคัญที่สุดภายในเซิร์ฟเลยก็ว่าได้นะครับก็จะเป็นจุด craft อาวุธต่างๆนั่นเองครับนี่มีคันตาน่าปากฉลามไม้กอล์ฟต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้หมดเลยนะโอกาสตีติดถึง 50% เลยนะแล้วก็จุดต่อไปครับก็จะเป็นจุด craft เกราะนี่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองเนาะก็คือตายยากนะแล้วก็จุดนี้ถ้าใครอยากจะได้กาชาปองฟรีเพิ่มนะครับก็มาจุดนี้ได้นะครับเอาไปสุ่มของต่างๆเนาะมีโอกาสเปิดได้สนับมือด้วยนะครับนี่แล้วก็จุดนี้จะเป็นจุด craft กุญแจตู้เซฟนั่นเองครับที่เอาไปเปิดฝั่งนั้นเนาะนี่เลยครับอันนี้ก็จะเป็นจุด craft อาวุธนั่นเองครับและในเซิร์ฟนี้ก็ยังมีระบบอีกมากมายนะที่รอให้ทุกคนเข้ามาเล่นกันอยู่นะครับถ้าใครยังไม่เคยเล่นเซิร์ฟนี้นะครับลองเข้ามาเล่นดูได้นะฝากเซิร์ฟนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม